ปี ทหารเดินมาแล้วขอยาสุดฤทธิ์ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาขอยาสุดฤทธิ์ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาแล้วขอยาสุดฤทธิ์ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาแล้วขอยาสุดฤทธิ์ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาแล้วขอยาสุดฤทธิ์ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาแล้วขอยาสุดฤทธิ์ เฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาขอยาสุดฤทธิ์ เฮ้ย เฮ้ย กูใจเต้นเลย ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิดเฮ้ ปิดปีปิด ทหารเดินมาขอยาสุดฤทธิ์ ปิดปีปิด ไม่ไหวแล้ว กู เราเลื่อนบอกใครไม่ได้ เจ็บ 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 โอ๊ย บอกใครไม่ได้ บอกใครไม่ได้ หันหน้าไปมองกล้อง
เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ นายสองคนช่วยออกไปเกะกะข้างนอกได้ไหม ได้ครับ ผู้กองครับ ผมว่าเราสองคนไปเกะกะ